ลำบากอีหลีเนาะ
<laughs>
จับจูดเด้จับจูดแบบอยู่หนทางว่าซี้
เออเตอ มาพบไผเนาะบัดนี้เปิดภาพมาบัดนี้กันเนาะทุกคนข่าวไปเลยอยู่สบายดีเด้อ
โดยสบายดี
สบายดีไผวะ
<laughs>
<laughs> น้องขุดเนาะทุกคน
อืมเอฟ ซี บ่จื้อแหล้วเนาะ
เอา
ไปไปหลายเดือนมาแล้วบ่จื้อแหละ ลืมกันเบิดแล้ว
ไปอันฮอดบ่หาเดือนหรือว่าปี <laughs> โดยไปไทยนี่ได้แล้วบ่ฮอดปี
บ่ฮอดสี่เดือน
อ้าวเตอขนาดสี่เดือนเนาะ
แม่น ไปสี่เดือน
ขาวขึ้นเนาะ
ขาวขึ้นบ่
แม่น
<laughs> สภาพ สภาพอากาศบ้านเขาบ่คือ อ่า บ่แม่นสภาพอากาศ น้ำ อาจสิเป็นนำน้ำ
อืม ไปเฮ็ดงานหยังอยู่บ่
ที่ว่าตอนที่แรกหั้นลงไป ไปเฮ็ดงานร้านชาบู
โอ้แล้วบัดนี้ย้ายงาน
แม่น แม่น ย้ายงานมาอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยว แล้วก็เลย เลยย้ายจากก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มาบ้าน เพราะมัน มันบ่คงที่หั้นนะ มันเป็นงานที่บ่คงที่ เราก็เลยได้ย้าย ตอนที่แรกถ้าถามว่า
โดย
งานบ่อยู่ที่แรกหั้นดีบ่ ก็ดี แต่ว่า
อืม
สิว่าจั่งใดแหละ แบบว่าทั้งพ่อทั้งแม่ทางบ้านน่ะบอกว่าให้ย้ายงานให้ไปอยู่นำเอื้อยหั้นนะ
อืม
ก็เลยย้ายไปแหละ บัดนี้มัน มันบ่เป็นคือเราเว้าเนาะ มันบ่เป็นคือเราเว้า แล้วก็มันบ่ได้เงิน แล้วก็เลยกลับบ้านก่อน กลับมาตั้งหลักใหม่ แล้วก็ค่อยไปใหม่
เดี๋ยวนี้นางกลับมาตั้งหลักบ่เนี่ย
แม่น
โอ้แส
กลับมาตั้งหลักใหม่ก่อน
แสดงว่ายังบ่มีงาน
แม่น
เอ
แต่ก็แต่ก็ยังถามหมู่อยู่
อ
หมู่ก็ว่าเออสิถามให้อยู่
ย้านว่าแบบสิบ่ลงไปแล้วนะ
ลง <chuckles>
อ่ะยังลงคือเก่า
แม่น <chuckles>
<laughs> โอ้โตอันนี้ตั้งใจขึ้นมาหลิ้นหรือว่าตั้งใจมา
แม่นตั้งใจขึ้นมา
อ๋อ <coughs> มีนัดบ่
บ่
<laughs>
บ่มีนัดดอก
โดยก็คือห่างหายจากกล้องไปก็โดนเนาะหลายเดือนแล้ว
แม่น
เอฟ ซี ก็ถามหาบางคนก็อาจจะลืมแล้วเนาะทุกคนว่าเพิ่นเป็นไผ
แม่นลืมแหละโดนละ
<laughs> เพิ่นก็คือน้องพุดหรือว่าสาวพุดอะไรเนาะสาวอ่าสาวแม่ฮ้างโสดเปิดใจในเมื่อก่อนเนาะ
โดย แม่น
ตอนนี้นี่เป็นจั่งใดแน่ มีแฟนแล้วบ่
บ่ โสดคือเก่า <chuckles>
<laughs> ว่าบ่ว่าไปอยู่ฮอดเมือง อ่า เมืองไทยพู้นบ่มีผู้บ่าวเข้ามาจีบบ่
แฮ่ ก็ถามว่า ถ้าถามว่ามีบ่คน คนแชต คนคุยแบบคนที่ เออ มันก็มีเป็นเรื่องปกติแหละเนาะ มันมันก็มีเป็นเรื่องปกติของคนเรา
โดย
มันก็มีคนแชต คน คนคุยมันก็มีเป็นเรื่องปกติ แต่ถามว่ามี มีแบบผู้จริงจังอิหยังนำบ่ บ่มี
บ่มี
แม่น
อ๋อบ่แม่นเลือกติเนาะ
บ่ บ่ได้เลิก แต่บางคนก็มันแบบจักสิว่าจั่งใด เขาก็แชตมาแล้วก็ถามนู่นนี่นั่นแล้วก็ห่างหายไปหั้นนะ
<coughs> อืม ก็เลยแบบบ่มีเป็นโตเป็นตนเนาะ
แม่น
อืม อยู่ดีกินดีบ่อยู่พู้
ก็ปกติคืออยู่บ้านเราแหละ
แม่นบ่
แม่น
รู้สึกว่าแบบมีน้ำมีนวลเนาะ งามขึ้นเลยทุกคนเลย
<laughs>
เห็นเพิ่นแวบแรกน่ะบ่จื้อปานใดเนาะ ถ้าอันเห็นข้างหน้าจั่งจื้อเออ <laughs> อ่าตบัดนี้หามื้อใดสิลงอีก
ยังบ่รู้ ฟังเบิ่งวิดสงกรานต์ ประมาณน่าสิเดือน
อืม
ภายในเดือนนี้แหละ แต่ก็สิสิ้นสิ้นเดือนพู้นแหละ
อืมแล้วสงกรานต์ก่อนเนาะ
จึงสิได้ลง ฮะ
แล้วสงกรานต์แม่นบ่
แม่น แล้วสงกรานต์แล้วสงกรานต์น่าสิกลับไปใหม่
โอ้ บัดนี้มีวางแผนว่าสิไปเล่นไสบัด
ก็ยังบ่รู้ ยัง ยังถามหมู่เบิ่งอยู่ ก็ยังบ่รู้
อืม หมู่คู่อยู่ในบ้านยังบ่ หรือว่าเอาลูกเอาผัวเบิดแล้ว
หมู่คู่อยู่ในบ้านบ่มี เขาไปไทยเบิด
<coughs>
บ่มีดอก มีแต่หมู่บ้านอื่น แบบก็หมู่มาแต่ไทยคือกันนี่แหละ แต่ว่าแบบมาแล้วก็
โอ้
เออ นัดกันไปกินนู่นนี่นั่น บ่รู้ว่ายังสิได้ไปไสหั้นนะ ยังบ่รู้
โดย อ้าโต เป็นจั่งใดความรู้สึกได้มาบ้านแล้ว
ก็ม่วนดีใจ <laughs> ตอน
โดย
ตอนสิได้ไปก็ดีใจ ตอนสิได้มาก็ดีใจ
<laughs>
<laughs>
เออ ไปแบบว่าปุ๊บปั๊บเลยเนาะ บ่ทันได้อันเฮ็ด เฮ็ดคลิปแบบว่าสุดท้ายซ้ำทุกคน
แม่น
เออ เป็นแนวใดไปอยู่บ้านเพิ่น
ไปอยู่บ้านเพิ่นก็ มันก็ใช้ชีวิตมันก็ ก็คือบ้านเรานี่แหละ ต่างแต่ว่าอยู่บ้านเพิ่นมันต้องแบบใช้ที่ว่าใช้เงินเนาะ ก็คือว่าหั้นแหละ เรือน เรือนเช่าเขาซื้อ เราก็ต้องได้ทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องได้พึ่งพาอาศัยตัวเอง
โอ
แบบบ่คือ
้
บ่คืออยู่บ้านเราใด คันอยู่บ้านเราเพิ่นแบบว่าบ่มีเราก็ยังมีพ่อมีแม่แม่นบ่
<laughs> โดย
อา หลังจากที่เราไป คือไปอยู่บ้านเพิ่นเมืองไทยก็คือแบบว่าเราต้องได้พึ่งพาอาศัยตัวเองหลายกว่า
อืม
มีหยังเราก็ต้องแบบเก็บหั้นนะ สมมุติได้มาเราก็ต้องเก็บต้องโฮมแบบใช้ชีวิตคนเดียวหั้นนะ แบบ
อืม
ต้องรู้แบบ เออ อันนี้เราควรใช้บ่ อันนี้เราบ่ควรใช้บ่ แบบนี้หั้นนะ